เป็น telephone ไงไม่รู้อะ
นั่งคุยกับตั้งนาน
สัมภาษณ์ความรู้สึกครับ เป็นไงบ้างฮะ
อินดี้
อารมณ์ไม่มีจะแดกเลยใช่ไหมฮะ feel นี้ นี่อะไรกันเนี่ย
เขาหน้าในป่าดีกว่า
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห ดูคนถ่ายดิกินมาม่า
ตัวก่อนนะอันนี้มันแห้งไหม
เอาเหรอ ดูสภาพฮะท่านผู้ชม นี่ข้างปั๊มนะฮะ ข้างปั๊ม ที่นั่งไม่ยังไม่มีให้นั่งเลย โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวอัพลงไฮไฟวงเลย
กูรออ่ะ
อ๋อเหรอ
กูรอ
ว่าเท่ หล่อ
What's your name?
ไปอีก อินดี้
<laughs> What do you doing in your free time? <laughs>
เมื่อวานตอบจะหนาเลยกินดี
เออ บรรยากาศสดๆครับ รายงานจาก พัทยาเหนือ
CNN จิม